ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ทางทีมงาน EduTech Thailand นะคะ ก็จะมาเล่าให้กับทุกท่านนะคะ ฟังเรื่องของการเซตตัวของ เอส เอส โอ หรือ Single Sign-On ของ Canva นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Canva ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้ว เป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนะคะ ทั้งในภาคส่วนของธุรกิจเอง แล้วก็ในส่วนของฝั่งการศึกษาเองนะคะ โดยที่ว่าทาง Canva เนี่ยเขาก็จะมีเป็น Canva for Education นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมี ความสามารถในการทำงานหลากหลายมากเลยนะคะสำหรับในส่วนของฝั่ง การศึกษาเนาะซึ่งเป็นที่น่าดีใจมากเลยที่ว่า Canva เนี่ยเขาก็เปิดให้กับโรงเรียนในระดับประถมศึกษาแล้วก็ระดับมัธยมศึกษาเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็สำหรับของทางฝั่งของมหาวิทยาลัยเองนะคะ ก็จะมีเป็น Canva for Education ซึ่งตอนนี้นะคะ EduTech Thailand เราก็เป็นทั้งทาง partner เรื่องของการอบรมนะคะ แล้วก็ partner ในการขายตัว license ของ Canva ด้วยนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าโรงเรียนที่ทำการสมัครแล้วก็ได้รับการอนุมัติให้ใช้ตัวของ Canva ในเวอร์ชันเพื่อการศึกษาแล้วเนี่ย เราจะสามารถ set เอส เอส โอ ได้ยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ โดยเมื่อทางโรงเรียนนะคะได้ผ่านขั้นตอนการที่สมัครมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย ตรงนี้นะคะเราก็จะมีอีเมลที่บอกว่า Canva ได้รับใบสมัครของเราแล้วนะคะ ซึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการที่จะรอให้เขาอนุมัตินะคะ ซึ่งเขาก็จะใช้เวลานี้ค่ะ อย่างตอนที่เราสมัครเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ แล้วก็พอประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเนี่ยก็คือกำลังอ่า เขาก็ได้รับการอนุมัติแล้วเบื้องต้นนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเราสามารถที่จะร่วมสร้างงานแล้วในตัวของ Canva นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่งเพื่อรออนุมัติให้มีการเปิดใช้งาน ในการ เซต เอส เอส โอ นะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าทางโรงเรียนเนี่ยได้รับอีเมลที่มีคำว่า เอส เอส โอ แล้วเนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยเราก็ต้องขอบคุณทางโรงเรียนสตรีนนทบุรีมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการให้นำบัญชีของทางโรงเรียนเนี่ยมาเป็นตัวอย่าง ในการ ทำอัดวิดีโอในครั้งนี้นะคะ ค่ะ อีเมลที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีนะคะ อ่าเขาจะบอกว่า Canva Update Time to set up your SAML S S O connection นะคะ ซึ่งพอเราเข้ามาเนี่ยอีเมลมันก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีส่งมาให้กับทางเป็นแอดมินนะคะ เขาก็จะบอกวิธีการใช้ซึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เราเซตภายใน สี่สิบห้า วันนะคะ หลังจากที่ได้รับอีเมลนี้ไปแล้ว ซึ่งง่ายมากๆเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการให้เราดูวิธีการ set up step by step เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีคำถามเนี่ย เราก็สามารถที่จะอีเมลไปสอบถามได้ยังทีม support ของ Canva นะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาคลิกดูกันดีกว่าว่าตรงนี้ step by step S อ่า SAML Setup Guide เนี่ยตรงนี้เขามีบอกอะไรเราบ้างนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ตรงนี้เนาะ คือจะบอกว่า Canva เนี่ยด้วยความที่เขามีหลังจากที่ระบบของ Google ระบบของ Microsoft หรือระบบต่างๆที่ทางโรงเรียนใช้เนี่ยใช้มากันพักใหญ่แล้วใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามทำให้ระบบของเขาเนี่ยสามารถใช้งานกับ System ที่เราใช้กันอยู่แล้วเนาะซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่เนาะในประเทศไทยก็จะใช้กันอยู่ที่สองระบบนะคะก็คือ Google กับ Microsoft เนาะคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นระบบที่ใช้ Google แล้วก็คลิกตรงบน Google ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ Microsoft เราก็สามารถคลิกที่ Microsoft ได้นะคะโดยในกรณีนี้เนี่ยของเราจะเป็น Single School เนาะก็คือสำหรับโรงเรียนเดียวเนาะไม่ได้เป็นแบบเป็นโรงเรียนที่แบบอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษานะคะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะคลิกดูตรงที่ Single School นะคะเขาก็จะให้เป็นขั้นตอนทีละขั้นตอนมาเลยนะคะว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนี่เปิดมาแล้วค่ะเขาจะมี step by step ให้เราเลยนะว่า Canva for Education Single School นะ Legacy Setup Guide นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยคือเขาก็บอกมาเลยว่าสำหรับ Google for Education เนาะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีบอกทุกๆอันเลยแต่เดี๋ยวเราจะลองไปดูพร้อมๆกันนะคะค่ะสำหรับในขั้นตอนที่หนึ่งนี้นะคะก็ทางแอดมินโรงเรียนนะคะก็ต้องเข้าไปยังที่หน้าแอดมินของ Google ก่อนเลยนะคะโดยที่ว่าคลิกตรงที่จุดเก้าจุดนะคะตรงนี้ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะก็มาตรงที่ผู้ดูแลระบบได้เลยนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเข้ามาปุ๊บมันจะต้องมีการใส่รหัสผ่านนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่รหัสผ่านกันอันนี้ก็เป็นความปลอดภัยของ Google เนาะทุกครั้งที่จะเข้าแอดมินนะคะเราก็ใส่รหัสผ่านนะคะแล้วก็คลิกถัดไปได้เลยค่ะค่ะและเมื่อระบบนะคะส่งเราให้เข้ามายังในหน้าของแอดมินแล้วนะคะตรงนี้เนาะอาจารย์ก็ดูนะคะในส่วนของตัวเมนูหลักเนาะแล้วก็ให้มาตรงที่แอปพลิเคชันนะคะหรือว่าแอปเนาะตรงนี้ที่เป็นจุดเก้าจุดนะคะพอเราคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ให้มาเลือกในส่วนของแอปในเว็บและอุปกรณ์เคลื่อนที่นะคะ อ่าโอเค พอคลิกเข้าไประบบจะส่งเราไปยังหน้านี้นะคะที่เป็นแอปบนเว็บและอุปกรณ์เคลื่อนที่เนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี้ยยังไม่เคย add แอปพลิเคชันใดๆมาก่อนเลย ตรงนี้ก็จะไม่มีแอปพลิเคชันเลยนะคะ ที่มันแจ้งไว้ เราจะต้องทำการเพิ่มแอปเข้าไปก่อนนะคะ ตรงนี้ด้านบนตรงนี้เมนูนะคะ จะมีคำว่าเพิ่มแอปเนาะก็ให้กดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทำการค้นหาแอปค่ะสำหรับแอปที่เราจะค้นหานะคะ เราจะค้นหา Canva นะคะ Canva เนาะพอเราพิมพ์ชื่อ Canva ปุ๊บเนี่ย ระบบมันจะทำการค้นหาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะมี Canva ขึ้นมาหลายแบบมากเลยเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ทางแอดมินจะต้องเลือกนะคะ จะต้องเป็นตัวของ Canva Web เอส เอ เอ็ม แอล นะคะ Canva Web เอส เอ เอ็ม แอล เท่านั้นเนาะ ตัวนี้นะคะที่มันเขียนไว้ หลังจากนั้นก็ให้เราคลิกเลือกได้เลยนะคะ ระบบมันก็จะทำการส่งเรามายังหน้าของตัว Canva เอส เอ็ม แอล เนาะ สิ่งที่เราจะเห็นนะตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเป็น step เลยค่ะว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปเนาะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ มันก็จะมีบอกว่าโอเคอ่าหากต้องการกำหนดค่าลงชื่อเพียงครั้งเดียว เอส เอส โอ นะคะ ให้ดูวิธีการดังต่อไปนี้นะคะ เขาก็จะมีค่ามาให้เราเลยเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์สามารถที่จะเปิด Google Sheet ในการ Copy นะคะ Copy ทั้งหมดไว้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเป็นเอกสารขึ้นมานะคะ อ่ะโอเค เพื่อที่เราจะบันทึกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานกันนะคะ อ่ะตรงนี้พออันนี้เราเปิดเอกสารไว้แล้วเนาะ ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะดาวน์โหลดข้อมูลออกมาก่อนนะคะ ตรงนี้พอเราเซฟข้อมูลมาเนาะ ตรงนี้มันก็จะทำการเซฟ คือปัจจุบันของ Chrome เนี่ยมันก็จะเซฟแล้วก็ลงมาอยู่ในเครื่องเรานี่แหละนะคะ อ่ะ พอหลังจากนั้นเนาะ ตรงนี้คือจะจะดาวน์โหลดลงมาหรือคัดลอกมาก็ได้เนาะ อันนี้เดี๋ยวปุ๋ยจะลองคัดลอกให้ทุกท่านดูก่อนนะคะ ตรงนี้คือง่ายมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว copy หัวข้อไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวลืมนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวกลัวลืมเราเราพิมพ์ ยู อาร์ แอล ของ เอส เอส โอ เนาะ ทำการกดแค่เครื่องหมาย copy ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ paste ได้เลย อ่า ถัดไปรหัส entity นะคะ อ่า ก็ทำการ copy มาเลย แล้วก็ในส่วนถัดไปนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีใบรับรองมาให้นะคะ อ่า ลองสังเกตตรงนี้ใบรับรองหมดอายุ หก มกราคม สองห้า สองศูนย์สองหก นะคะ ก็จะมีอายุ หนึ่ง ปีโดยประมาณ อ่า โอเค ยาวเลยนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกที่จะ copy ไว้ก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมา ก็คือตรงนี้จะเป็นลายนิ้วมือ อ่า เรา copy ไว้ก่อน copy ไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะต้องทำการใส่ข้อมูลเหล่านี้ไว้ตรงไหนนะคะ อ่า โอเค เนาะ ถ้าเกิดทำการ copy ไว้เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่า ทางแอดมินนะคะ สามารถกดคำว่าดำเนินการต่อในด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ อ่า และเมื่อ อ่า เราทำการดำเนินการต่อแล้วนะคะ ระบบมันก็จะส่งเรามายังที่หน้านี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะกดดำเนินการต่อได้เช่นกันค่ะ อ่ะ แล้วพอหลังจากนั้นเนาะ อ่า ระบบมันก็จะมาอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาเซตกันนะคะว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง สำหรับค่า attribute ที่เราจะต้องมาเซตนะคะ ส่วน attribute นี้คืออะไรก็คือคุณลักษณะเนาะ เราก็ต้องทำการเซตให้ตรงกันนะคะ ก็คือตรงนี้ attribute app ก็คืออีเมล อีเมลอะไรก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น primary email เนาะของ Google นะคะ แล้วก็คืออันนี้มันจะแมปกันระหว่าง Google กับตัวแอปพลิเคชันก็คือ Canva first name ของ Canva นะคะ ก็ของ Google ก็ first name เหมือนกันนะคะ ชื่อต้นเนาะ last name นามสกุลนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ last name เหมือนกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยทางโรงเรียนสามารถที่จะเพิ่มการจับคู่ได้เนาะ แต่ว่าเราว่าเออจริงๆ สาม อันนี้ก็เป็นอันหลักแล้วแหละ แล้วก็ในส่วนตรงนี้การเป็นสมาชิกกลุ่ม อันนี้คือเขาไม่ได้บังคับเนาะ ก็แล้วแต่โรงเรียนเลยว่าอยากจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ เพราะว่ามันจะมีกลุ่มใน Google Group ด้วยใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ attribute ก็จะมีเหมือนกัน หลังจากที่เราทำการเซตตัวคุณลักษณะเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้ทางแอดมินสามารถกดเสร็จสิ้นได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค หลังจากเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ในหน้าของแอปพลิเคชันแอปในเว็บและอุปกรณ์เคลื่อนที่เนี่ย เรามีการ setting สำหรับ Canva แล้วนะคะ ตรงนี้พอเรามาปุ๊บเนี่ย ให้เราลองกดตรงที่ทดสอบการเข้าสู่ระบบผ่าน เอส เอ็ม แอล นะคะ อ่ะ ตรงนี้มันบอกว่าหากต้องการทดสอบการเข้าสู่ระบบโปรดให้สิทธิ์แอปเข้าถึงกลุ่ม หรือหน่วยงานขององค์กรที่มีบัญชีผู้ดูแลระบบอยู่นะคะ ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้มีการเปิดแอปพลิเคชันใช่ไหม ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดยังไม่ได้เปิดแอปพลิเคชันเนี่ย ให้ทางแอดมินของโรงเรียนนะคะ เปิดแอปพลิเคชันนี้สำหรับทุกคนด้วย หรือว่าถ้าเกิดโรงเรียนเนี่ยมีการแบ่งกลุ่มเนาะ มีการจัดองค์กรไว้ เราสามารถเลือกเป็นบางองค์กรได้ แต่ในกรณีนี้เนี่ย เราอยากจะให้นักเรียนทั้งโรงเรียนแล้วก็คุณครูสามารถใช้ได้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเปิดสำหรับทุกคนได้เลย ก็จะทำการบันทึกนะคะ ค่ะ แล้วก็เมื่อเราเปิดตัวของแอปพลิเคชันสำหรับทุกคนในองค์กรแล้วนะคะ เราก็สามารถกลับมาตรงที่แอปในเว็บและแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อตรวจสอบค่านะคะ โดยที่ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวของ Canva เพิ่มเข้ามาแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะคลิกเข้ามา ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดเมื่อกี้เนี่ยที่เราเป็นขั้นตอนในการ Copy พวกรหัสต่างๆที่เรามาใส่ไว้ใน Google Doc เนาะ ถ้าเกิดตรงนั้นเนี่ยใครยังไม่ทำหรือว่าอาจจะบันทึกมาแล้วหายไปตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เราสามารถที่จะคลิกเข้ามาตรงที่ตัวตัวนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อเข้ามาดูค่าทั้งหมดได้นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจใดๆทั้งสิ้นเนาะ สามารถกลับมาดูค่าทุกๆอย่างได้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะโอเค หลังจากที่เราทำการ เซตค่าในส่วนของ Google แล้ว ตอนนี้เนี่ยก็แอดมินทุกท่านก็จะต้องไปเปิดในส่วนของแอดมินของ Canva แล้วล่ะนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปุ๋ยก็มีเปิดไว้แล้วนะคะ คราวนี้ตอนนี้อยู่ในบัญชีที่เป็น Super Admin แล้วเนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวพอต่อไปเราใช้ไปเราอาจจะมีหลากหลายบัญชีนะคะ ก็ตรงนี้เป็นบัญชี Super Admin ให้ทุกท่านกดมายังตรงที่การตั้งค่านะคะ โดยที่จะเป็นรูปฟันเฟืองอยู่ด้านบนเนาะ อ่ะ พอคราวนี้พอเราคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ก็ให้มาดูในส่วนเมนูด้านข้างนี้จะเห็นคำว่า เอส เอส โอ และการจัดเตรียมนะคะ เอส เอส โอ และการจัดเตรียมตรงนี้คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะมันก็จะมีการยืนยันโดเมนมีอะไรทั้งหมดทั้งปวงเลยนะคะเนาะการยืนยันโดเมนตรงนี้ได้รับการ approve แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าโอเค วิธีการลงชื่อเข้าใช้เพียงครั้งเดียว เอส เอส โอ จะต้องทำอะไรบ้าง ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะเอาข้อมูลที่เมื่อกี้เราทำการ copy จาก Google มาใส่กันนะคะ ก็ให้เราเลื่อนมาด้านล่างนี้เนาะอ่ะตรงนี้คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าแบบข้อมูลอะไรตรงนี้เราสามารถกดดูได้ เขาก็จะมีวิธีการตั้งค่าแบบเมื่อกี้แหละที่มันอยู่ในตัวของ Presentation ของ Canva นะคะ แต่เมื่อกี้เราไปดูกันมาแล้ว อ่ะโอเค ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราทำการเพิ่มเนาะ อ่ะมีอะไรบ้างเนาะ เอส เอ เอ็ม แอล สองจุดศูนย์ Endpoint ไหนลองกลับไปดูซิว่าเรามีการจัดเตรียมข้อมูลอะไรไว้แล้วบ้างนะคะ อ่ะโอเคนะคะ ตรงนี้เราก็จะเอาข้อมูลตัวแรกนะคะลงมาเนาะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการ Copy มาได้เลย อยู่ในอ่ะตรงนี้นะคะอ่ะก็วางมาได้เลย ส่วนที่สองผู้ให้บริการข้อมูลประจำตัวนะคะ ก็อาจจะเป็นอันที่สองนะคะ แล้วก็ในส่วนของใบรับรองสถานะเนาะ อ่ะเราก็จะทำการ Copy ไปเลย โอเคนะคะ ดูซิเมื่อกี้เห็นไหมว่าพอตอนแรกมันยังกดไม่ได้เพราะว่ามันมี enter อยู่นะคะ ให้ให้ทำการ backspace delete กลับมาเพื่อที่จะให้มันไม่มีช่องว่างนะคะ แล้วก็ ลงมาตรงที่การควบคุมการลงชื่อเข้าใช้และการสมัครใช้งานนะคะ ตรงนี้เนี่ยโดย default เนี่ยมันจะเป็นไม่บังคับใช้ S S O กับทุกคนที่ใช้อีเมลของโดเมนโรงเรียนตรงนี้นะคะ ให้เรากดตรงที่ drop down แล้วก็เลือกเป็นบังคับใช้ S S O กับทุกคนในโดเมนของเรานะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ อ่ะโอเค เขาก็จะขึ้นมานะคะว่าในครั้งต่อไปเมื่อมีผู้ใช้ที่มีอีเมลของโดเมนเรานะคะ สตรีนนท์เนี่ยลงชื่อเข้าใช้ Canva ก็จะมีบังคับใช้ S S O นะคะ ก็ฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็บอกว่าการบังคับออกจากระบบช่วยให้แน่ใจว่าผู้ใช้ทุกคนที่เชื่อมโยงกับ สตรีนนท์ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช จะต้องลงชื่อเข้าใช้ผ่าน S S O นะคะ เราก็จะกดว่าบังคับออกจากระบบค่ะ อ่ะโอเค ตรงนี้นะคะก็จะมีการเริ่มต้นบังคับออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเซต S S O ให้กับทางโรงเรียนนะคะ ซึ่งในในบางโรงเรียนจากที่เราเคยเจอมาเนี่ยก็อาจจะมีความอ่าไม่เหมือนกันบ้างขึ้นอยู่กับการเปิดแอป หรือการเปิดอนุญาตของแต่ละโรงเรียนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีปัญหาอะไรก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ทาง EduTech Thailand ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่หน้าจอในการติดต่อไว้ให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย